สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Niphaphorn Srisuk ชั้น สบค สองทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบสอง วันนี้นะคะ จะมาสาธิตการใช้โปรแกรม Cisco นะคะ ในการจำลองประกอบการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆในคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะ เมื่อเราคลิกนะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ จะเห็นเป็นหน้าต่างนี้นะคะ ซึ่งจะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ประกอบไป สาม ส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะ Learn Mode นะคะ คือส่วนการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ส่วนที่สองนี่นะคะ Test Mode นะคะ คือให้คุณได้ทดสอบจำลองการประกอบคอมพิวเตอร์นะคะ และส่วนที่สามนะคะ Explorer Mode นะคะ ก็คือเขาจะแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับ Component ภายในคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ นี่นะคะ คือส่วน Learn นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นอุปกรณ์ในการประกอบคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะคือรูปนะคะ ให้เราประกอบคอมพิวเตอร์ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เป็น power supply นะคะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาเมาส์มาคลิกที่ เอ่อ เอามาแตะนะคะ ให้มันขึ้น มันก็จะขึ้นเป็นรูปนี้ คืออธิบายข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับอุปกรณ์นั้นๆนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ power supply เลยนะคะ ใส่ power supply นะคะ อันนี้ก็คือหมุน หมุนให้ตรงนะคะ แล้วก็กดลงค่ะ แล้วก็ใส่สกรูนะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกโอเคนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มที่ Motherboard นะคะค่ะ ใส่ ซี พี ยู นะคะ เราหมุนให้ถูกนะคะ สังเกตนะคะ มุมตรงนี้ ไปนะคะ แล้วก็คลิกปิดฝานะคะ ก็ดึงก้านล็อกตรงนี้ลงค่ะ ต่อมาใส่ซิลิโคนก่อนนะคะ ใส่ heat sink ที่สำคัญอย่าลืมกดตรงนี้ลงด้วยนะคะ แล้วก็เสียบสาย ต่อมาใส่แรมนะคะ แรมตัวที่หนึ่ง กดก้านล็อกลงด้วยนะคะ ใส่แรมตัวที่สอง คลิกลงนะคะ กดก้านล็อกทั้งสองข้างด้วยนะคะ ค่ะ นี่คือเสร็จแล้วให้กด install motherboard นะคะ ก็คือเราจะไปติดตั้ง motherboard นั่นเองนะคะ ใส่สกรูนะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วคลิกโอเค แล้วก็มาเริ่มที่ Adapter Card นะคะ ใส่สกรู ไวเลสนะคะ ที่สำคัญลืมไม่ได้เลยนะคะ คือสกรู อันนี้วิดีโอนะคะ วิดีโออะแดปเตอร์ ค่ะ พอเสร็จแล้วคลิกโอเคนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มที่ Ethernet Drive ค่ะ พอเสร็จแล้วคลิกโอเค ต่อไปเราจะมาเริ่มที่ Drive in External Base นะคะ นี่ใส่คือ ซี ดี รอม นะคะ Floppy Disk Drive นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเค ต่อไปเราจะมาเริ่มที่ Ethernet Cable นะคะ คือการเสียบสายต่างๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเสียบ Floppy Cable นะคะ หมุนให้ถูกนะคะ แล้วก็คลิกลงนะคะ ใส่ตามรูปภาพเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ใส่สาย SATA Cable นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกสายหนึ่งนะคะ แอร์นะคะ ค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ ให้คลิกโอเคนะคะ ต่อมานะคะ เราจะเริ่มที่ external cable นะคะ อันนี้คือใส่เคส panel นะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วใส่ panel screw นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ใส่ มอนิเตอร์นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ช่องนี้กับตัวนี้จะต้องตรงกันนะคะ ค่ะ พอตรงแล้วก็กดเสียบเข้าไปเลยนะคะ ต่อมาเป็นการเสียบสายคีย์บอร์ดนะคะ จะเป็นสายสีม่วงนะคะ เป็นสายสีม่วง ต่อไปเป็นสายเมาส์นะคะ สายเมาส์จะเป็นสีเขียว อันนี้คือสาย ยู เอส บี นะคะ ต่อมาเป็นสาย Ethernet นะคะ นี่เป็น Wireless Antenna นะคะ และสุดท้ายนะคะ เป็นสาย Power Card นั่นเองนะคะ ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราประกอบคอมพิวเตอร์นะคะ เสร็จแล้วจะขึ้นรูปนี้นะคะ เป็นการบอกบอกว่าสามารถใช้งานได้แล้วนะคะ เราก็คลิกโอเคนะคะ นี่นะคะ จะเป็นหน้าจอที่เราสร้างเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็มีการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ